เอามีมครับเนี่ยนี่หัวแม่
เอามิมครับมื้อนี้เอามิม
สูงเลยพร้อม หกห้ากัน ยูทูบก่อนก็ได้โบ นี่ใช่ ยูทูบก่อนก็ได้โบ เจอไหม
เจอเจอ
หลังใหญ่ไหม
ใหญ่เติบ พอได้แจ่ว
ไม่เจียวเลยบอก ไม่ไหนนี่
อืม อันนั้นแหละ
โดนไหม
ชับ
ดูน้องหัวครับ
เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยหนึ่งห้าง
งามงามเลยครับนี่ เบิ้งครับ
หนึ่งห้างพี่น้องเรียบร้อย เบิ่งหัวน้ำ
ง่ายเติบ
อย่าแขน
จบ